ผมขออนุญาตปรึกษาหารือพูดคุยกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมได้ ได้รับแจ้งจากท่านนายกนะครับ เพราะว่าท่านได้เข้าไปพบกับท่านผู้ว่าก็ก็มีกิจกรรมจะเกิดขึ้น ที่รอบๆศาลากลางเราตามที่ผังที่ให้ไปนะครับ ตามผังเนี่ยอันนี้คือวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง พฤษภา สิบสามถึงยี่สิบสอง พฤษภาตรงนี้เนี่ย จะเป็นวันจัดงานกันนะครับ จะมีการจัดงานจัดกิจกรรมเอาง่ายๆคล้ายงานกาชาดเลย เดือนพฤษภาก็จะเริ่มจัดแล้ว แล้วก็ อย่างตอนงานกาชาดเลยมีงานกาชาดงานปีใหม่นะฮะ แต่อันนี้ แต่ก็คงแต่ไม่เป็นไรมันก็มีการจัดแล้วแหละ ก็คงมีการจัดคือจังหวัดอยากให้จัดนะครับ ก็เลย ต้องนั่งปรึกษาหารือในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยตรงโดยตรงนะครับ โดยตรงสินค้าโอท็อปตรงตรงลานตรงที่จอดรถใต้อาจจะใต้ถุนใต้ถุนอาคารโควิดก่อนนะฮะ ซี ไอ ศูนย์ ศูนย์โควิดก่อนสนามลงมาสนามก่อน อาจจะใต้ถุนหรือคือลานข้างนอกตรงนั้นนะครับ จะจัดตรงนั้นเป็นศูนย์กิจกรรมศูนย์ค้าขายโอท็อปโอท็อปของของทางต่างอำเภอต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ กิจกรรมก็คงจะให้ทาง ให้ทางตี๋น้องมาทำเหมือนเดิม เหมือนงานกาชาดให้ทางตี๋น้องมาทำเหมือนเดิมเหมือนงานกาชาด แล้วกิจกรรมเนี่ยในเรื่องรายละเอียดต่างๆนะฮะไม่ว่าเรื่องบัตรการเข้าชมในเรื่องกิจกรรม สวนสนุกหรือคอนเสิร์ตต่างๆถ้ามีบริเวณ ถ้ามีถ้ามีน่าจะมีเหมือนเดิมนะฮะเพราะตี๋น้องเข้ามาคงออกมาด้วยนะครับต้องมีกิจกรรมแล้วก็ทุกเรื่องทุกเรื่องจะต้องประสานเหมือนงานกาชาดอันเดิมนะครับงานกาชาดอันเดิมทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดของเราเองที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะฮะเรื่องความสะอาดเอง เรื่องในการไปตรวจสอบอาหารด้วยในบางส่วนของตุ้ยของฝ่ายตุ้ยความสะอาดของคุณหมอทีนะครับ แล้วในส่วนของ แต่ถ้าโควิดศูนย์โควิดต่างๆเนี่ยผมคิดว่าทางสาธารณสุขคงคงต้องรับไปแหละนะครับคงคงไม่ใช่เราเป็นหลักหรอก ส่วนที่ของทางเราโดยตรงนะฮะว่าต่อไปเราจะไม่ให้มี ถ้าไปแอบวางขายเช่นเขาเคยขายต้นไม้อยู่แถวหน้าโรงเรียนเมืองเงี้ยไปวางขายไปลงขายก็ไม่ให้ขายละไม่ให้ขาย นะครับไม่ให้ขายก็แปลว่า ก็เตรียมการไว้นะครับเพราะว่าจะเป็นงานหนักนิดนึงทางเทศกิจเพราะว่า คนก็คงจะจะมาลงอะไรเงี้ยลงมาลงขายของซึ่งเมื่อก่อนเขาลงได้แต่เขาลงได้แบบถูกถูกต้องเลยทีนี้เราไม่ให้มีละ ไม่มีก็ต้องบอกเขาแหละว่าว่าให้ขายไม่ได้ นะครับเป็นที่ต้องต้องเตรียมการดีๆเพราะว่ามันต้องเกิดการร้องเรียนแน่ๆ นะครับเกิดการร้องเรียนแน่แต่ท่านนายกก็ได้พูดคุยกับทางท่านผู้ว่าแล้วแหละว่าของเราจะไม่มีการค้าขายเหมือนเดิมนะครับก็คง ในในนโยบายของจังหวัดกับเราเนี่ยตรงกันนะครับ แล้วก็เตรียมการจัดระเบียบให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับในเรื่องความสะอาด เรื่องความสะอาดก็คงจะแนวทางเดิมอาจจะต้อง ให้ทางท่านผอ.แล้วก็หมอทีไปคุยกับตีน้องเลยนะครับเรื่องความสะอาดแต่เรื่องห้องน้ำเราไม่ทำ นะครับห้องน้ำไม่ทำท่านผู้ว่าบอกว่าท่านว่าจะเอาห้องน้ำแถวๆในศาลากลาง อาจจะขอศูนย์อาจจะขอห้องน้ำหอโหวตด้านล่างอะไรเงี้ยนะฮะ